สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาดาวพฤหัสบดีที่กำลังเดินโคจรวิกลคติพักองศา ในช่วงวันที่ 3 ตุลาคมของปี 2567 นี้ และเลยข้ามปีไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของปี 2568 ซึ่งเป็นเวลาโดยประมาณ 4 เดือนครึ่งนะคะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์กันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกับดาวพฤหัสบดี และอิทธิพลของดวงดาวที่เดินวิกลคติพักองศากันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ เราถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ค่ะ ถือว่าเป็นดาวฝ่ายบุญนะคะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดาวพฤหัสบดีนั้นถือว่าเป็นดาวพุทธจริตนะคะ เป็นดาวที่แสดงออกถึงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ ความฉลาดรอบรู้ ความอบอ้อมอารี ความยุติธรรม และยังหมายถึงคุณธรรมและจริยธรรมอีกด้วยค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนั้นก็ยังหมายถึงความสุขความสำเร็จ ความโชคดี โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ หมายถึงเงินก้อนใหญ่ สภาพคล่องของเศรษฐกิจ รวมไปจนถึงเครดิตเงินกู้ต่างๆค่ะ ส่วนอิทธิพลของดวงดาวที่เดินวิกลคติพักองศานั้นนะคะ ก็จะหมายถึงพลังงานของดวงดาว จะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรืออีกในหนึ่งก็คือการเดินถอยหลังของดวงดาวค่ะ โดยครูโหรท่านได้กล่าวไว้ว่า หากเราจะฝืนกำลังของดวงดาว โดยผลักดันเพื่อให้ทุกอย่างเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ก็จะต้องใช้กำลังในการบังคับขู่เข็น ซึ่งถือว่าไม่เป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะ และในระยะที่ดวงดาวเดินโคจรวิกลคติพักองศา เราก็ควรจะต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือการชะลอตัว การรอคอย การพักผ่อน การย้อนกลับ การใคร่ครวญไตร่ตรอง การทำซ้ำ การตอกย้ำความคิด การเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรัง รวมไปจนถึงการกลับคืนสู่ถิ่นฐานค่ะ และโดยทั่วไปนะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศา ก็มักจะส่งผลให้ภาพรวมที่เกี่ยวข้องกับวัดวาอาราม สถาบันการศึกษา ศาล โรงพยาบาล สถาบันการเงินต่างๆ อาจจะมีความวิปริตแปรปรวนไป รวมไปจนถึงภาคเศรษฐกิจโดยรวมก็มักจะมีความวิปริตแปรปรวนไปเช่นกันค่ะ อีกทั้งกลุ่มคนที่มีความเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดี ยกตัวอย่างเช่น คุณหมอ คุณครู พระภิกษุสามเณร หรือว่าผู้พิพากษา หรือว่าผู้ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงิน สถาบันกฎหมาย รวมไปจนถึงสถาบันความยุติธรรมต่างๆ ก็จะมีความวิปริตแปรปรวนไปเช่นกัน เรียกว่าจะไม่เที่ยงตรงหรือว่ายุติธรรมอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องที่เสื่อมเสียในวงการดังกล่าว ให้เราได้ยินได้ฟังกันบ่อยขึ้นค่ะ และมีข้อควรระวังเป็นพิเศษนะคะ ที่ครูโหรท่านได้กล่าวไว้ก็คือ ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดี เดินโคจรวิกลคติพักองศาแบบนี้ จะเป็นช่วงที่คุณหมอวินิจฉัยโรคผิดพลาดได้ง่ายค่ะ ดังนั้นหากตัวท่านเองหรือว่าบุคคลอันเป็นที่รักของท่านเกิดป่วยไข้ขึ้นมานะคะ และท่านรู้สึกถึงความผิดปกติจากวิธีการรักษาของคุณหมอ หรือว่าคุณหมอเนี่ยไม่ได้เอาใจใส่ท่านเท่าที่ควร หรือว่ารู้สึกว่าโรงพยาบาลที่รักษาอยู่ไม่ตอบโจทย์ ท่านก็อาจจะต้องทดลองเปลี่ยนหมอหรือว่าเปลี่ยนโรงพยาบาลดูนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการทำศัลยกรรมเสริมความงาม ท่านควรเลื่อนออกไปก่อนดีกว่าค่ะ หลังวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของปี 2568 ไปแล้ว เมื่อดาวพฤหัสบดีเริ่มเดินเป็นปกติ ค่อยไปทำดีกว่าค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศา เป็นระยะเวลาโดยประมาณ 134 วัน หรือว่าประมาณ 4 เดือนครึ่งนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะสำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ จะเน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พอจะอนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์เราถือว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ซึ่งเรือนปุตตะก็จะหมายถึงบุตรบริวาร ความสุข ความสมหวัง หมายถึงอารมณ์รื่นเริงบันเทิงใจ หมายถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ โครงการใหม่ๆ การลงทุน โชคลาภ ความหวัง และยังหมายถึงความรักแบบหนุ่มสาวอีกด้วยค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศา ก็อาจจะส่งผลให้เรื่องดังกล่าวข้างต้นนี้นะคะ อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บุตรบริวารของท่านมีปัญหาหัวดื้อหัวกบฏ หรือว่าพวกเขาอาจสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับท่าน หรือบางทีบุตรบริวารอาจเกิดการเจ็บป่วยทำให้ท่านต้องเป็นภาระในการดูแลเอาใจใส่นั่นเองค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์บางท่าน ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศานะคะ ก็อาจจะส่งผลให้อารมณ์รื่นเริงบันเทิงใจของท่านหดหายไปค่ะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องให้ท่านต้องขบคิดนะคะ หรือว่าจะมีคนก่อกวนอารมณ์ของท่านทำให้จิตใจของท่านมีความแปรปรวนไปจากเดิมค่ะ เรียกว่าเป็นช่วงที่ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยจะอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นผลกระทบกับหน้าที่การงาน หรือว่ากระทบกับความสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างก็ได้ค่ะ และสำหรับบางท่านในช่วงนี้สนามรักอาจกลายเป็นสนามรบค่ะ เรียกว่าโลกสีชมพูก็อาจจะกลายเป็นสีเทา หรือว่าความรักที่เคยหอมหวานก็อาจจะกลายเป็นขื่นขมขึ้นมาได้นะคะ ดังนั้นในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศาแบบนี้ ชาวราศีสิงห์ก็ควรต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดและการแสดงออกให้ดีนะคะ ท่านควรมีความโอนอ่อนผ่อนปรน รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา และหากท่านต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกก่อกวนอารมณ์ ท่านก็ควรจะนำตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นค่ะ เพื่อป้องกันการระเบิดอารมณ์นะคะ และสำหรับท่านที่ชอบในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆ หรือว่าท่านกำลังลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือท่านกำลังคิดจะขยับขยายกิจการ ถือว่าในช่วงนี้นะคะ ท่านควรจะบริหารเงินในมือของท่านให้ดีค่ะ อย่าไปทุ่มเทหมดหน้าตักทั้ง 100% นะคะ โดยท่านควรจะกันเงินสดไว้ในมือสักส่วนหนึ่งค่ะ จะเอาสัก 30% 50% ก็ได้ เพื่อเอาไว้แก้เกมหรือว่าเอาไว้บริหารพอร์ตลงทุนของท่าน ซึ่งการกันเงินสดเอาไว้บางส่วนแบบนี้นะคะ ก็เพื่อป้องกันการขาดสภาพคล่อง จนทำให้ท่านต้องเกิดเป็นความเครียดความกังวลนั่นเองค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวราศีสิงห์อีกด้วยนะคะ ซึ่งเรือนมรณะนั้นก็จะหมายถึงการเจ็บป่วย หมายถึงภัยอันตราย การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางไกล หมายถึงมรดก พินัยกรรม รวมไปจนถึงทรัพย์ที่ได้จากการตายหรือว่าการสูญเสีย ยกตัวอย่างเช่น เงินชดเชย เงินประกันชีวิต หรือว่าเงินประกันวินาศภัยต่างๆค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้นะคะ หากท่านเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา ท่านควรต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องระวังในเรื่องการรักษาที่ผิดพลาด ระวังในเรื่องของการกินยาผิดเป็นต้นค่ะ สำหรับท่านที่กำลังรอมรดก รวมไปจนถึงรอผลประโยชน์ตอบแทนอื่นๆ เช่น รอเงินชดเชย เงินประกันชีวิต หรือว่าเงินประกันวินาศภัยต่างๆนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีสะดุดติดขัด หรือว่าถูกเลื่อนเวลาออกไปค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการนำเสนอผลงาน หรือว่านำเสนอโครงการใดๆในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ผ่านได้ค่อนข้างยากค่ะ ดังนั้นก็อย่าทำแบบลวกๆนะคะ ท่านควรจะต้องตรวจสอบผลงานก่อนนำเสนอให้ดี แล้วก็ปิดรูรั่ว อุดรอยร้าวต่างๆที่ท่านจะถูกตำหนิให้ดีค่ะ อีกทั้งครูโหรนะคะ ท่านก็ยังได้กล่าวไว้ว่าเมื่อดาวใหญ่ๆพักองศา เราก็ควรจะต้องเลื่อนการทำโครงการใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะ เพราะมีแนวโน้มที่เราจะมีเหตุให้ปวดเศียรเวียนเกล้า มีเรื่องให้ต้องคอยแก้ไขปัญหามากกว่าที่จะสะดวกราบรื่นค่ะ แต่ในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีข้อดีเป็นพิเศษอยู่ด้วยค่ะสำหรับบางท่านที่กำลังตัดสินใจจะกลับคืนสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ ถือว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศาแบบนี้ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการโยกย้ายกลับคืนสู่ถิ่นฐานค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ ที่ได้เลิกล้างห่างไกลกับคนรักคู่ครองมาในช่วงก่อนหน้านี้ และในช่วงนี้ท่านอยากจะงอนง้อขอคืนดี ถือว่าช่วงนี้เกิดภาวะลมพัดหวนได้ค่ะ ถือเป็นช่วงเวลาที่ง้อขอคืนดีแล้วหวังผลได้เลยนะคะ และการเดินโคจรวิกลคติพักองศาของดาวพฤหัสบดีนั้น ก็ไม่ได้มีแต่เพียงเรื่องที่เป็นข้อควรระวัง หรือว่ามีแต่เรื่องแย่ๆเท่านั้นนะคะ แถมจะมีข้อดีเป็นพิเศษอีกด้วยค่ะสำหรับบางท่านที่มีดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงกำเนิดพักองศา จะถือว่าในช่วงเวลา 4 เดือนครึ่งต่อจากนี้ ดาวพฤหัสบดีที่เดินโคจรบนท้องฟ้า เดินสอดคล้องกับดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงกำเนิดของท่านค่ะ ซึ่งจะทราบได้จากการผูกดวงนะคะ โดยตัวท่านเนี่ยสามารถเข้าไปผูกดวงได้เองฟรีเลยค่ะ ที่เว็บไซต์พยากรณ์ .com นะคะ โดยให้เลือกวิธีการผูกดวงแบบสุริยญาตแล้วก็ให้ท่านดูในบรรทัดที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดี หากมีตัวอักษรย่อพอพานปรากฏอยู่ แสดงว่าท่านมีดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงกำเนิดพักองศาค่ะ ซึ่งก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีกับท่านเลยนะคะ ว่าในช่วงระหว่างวันที่ 3 ตุลาคมของปี 2567 นี้ เลยไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของปี 2568 จะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดี support ดวงของท่านเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่สุดปังมากๆเลยล่ะค่ะ การงานของท่านมีแนวโน้มที่จะก้าวหน้าราวกับติดเทอร์โบเลยทีเดียว สำหรับท่านที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ที่จะเติบโตก้าวหน้า มีเกณฑ์ได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้ปรับเงินเดือนขึ้นนะคะ และสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ถือว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ท่านจะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้น คาดหวังอะไรในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์และรายได้ ก็จะสำเร็จเป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อจะขาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านที่ดินรถยนต์ หรือว่าท่านกำลังรอมรดก รอเงินประกัน หรือว่ารอเงินชดเชยต่างๆ รวมไปจนถึงเรื่องอื่นๆที่ท่านปรารถนานะคะ ก็ถือว่าในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเช่นกันค่ะ ส่วนท่านที่ชอบในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆ หรือว่าท่านชอบลงทุนแบบมีความเสี่ยงนะคะ ในช่วงนี้ถือว่าท่านมีเกณฑ์ได้โชคฟลุก เรียกว่าเป็นช่วงที่เงินทองจะเข้ามือแบบรัวๆเลยค่ะ อีกทั้งความรักของท่านก็จะราบรื่นขึ้นอีกด้วยนะคะ โดยท่านก็จะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันกับคนรักคู่ครองของท่านบ่อยครั้งมากขึ้น เช่นอาจจะพากันไปกินข้าวดูหนังฟังเพลง หรือว่าได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่สวยงามร่วมกัน ซึ่งก็จะมีส่วนช่วยกระชับความสัมพันธ์ของท่านให้มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นของตัวท่านเอง หรือว่าของบุคคลอื่นในอุปการะของท่านนะคะ การรักษาก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี โดยอาการต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับค่ะ อีกทั้งครูโหรท่านยังได้กล่าวไว้ว่าสำหรับท่านที่มีดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงกำเนิดพักองศานะคะ ในช่วงเวลา4เดือนครึ่งต่อจากนี้ จะเปรียบเสมือนดังว่าโอกาสของท่านที่เคยผ่านเลยไปแล้ว มันจะย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้งค่ะ เปรียบประดุจดังท่านที่เคยตกรถโดยสารไปแล้วนะคะ เพราะว่าท่านอาจจะไปไม่ทันเวลา แต่ว่ารถโดยสารคันนั้นเนี่ยได้ย้อนกลับมารับท่านอีกครั้งค่ะ และสำหรับบางท่านอาจหมายถึงโอกาสที่เคยได้ตักตวงเอาไว้บ้างแล้ว แต่ว่าตักตวงได้เพียงแค่บางส่วนยังได้ไม่จุใจ และคิดว่าโอกาสนั้นเลยไปแล้วนะคะ ก็จะกลับกลายเป็นว่าในช่วงนี้เนี่ยโอกาสเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้ง เพื่อให้ท่านได้มีโอกาสตักตวงเพิ่มเติมค่ะ สำหรับการทำนายดวงของอาจารย์กบนะคะ ถือว่าเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะเนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพฤหัสบดีที่เดินโคจรวิกลคติพักองศา ในช่วงวันที่ 3 ตุลาคมของปี 2567 นี้ เลยไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของปี 2568 จะให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใด ท่านก็อาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวไว้ว่าบุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงของเราไม่ดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไป และในช่วงไหนที่ดวงของเราดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดวงเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะสำหรับการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยละค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติม ในช่วงเวลา 4 เดือนครึ่งจากนี้นะคะ ที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศา เราจะนิยมทำบุญแก้เคล็ดดาวพฤหัสบดีกันค่ะ ด้วยการทำบุญอุปสมบทหรือว่าบรรพชาพระภิกษุสามเณร โดยท่านจะปฏิบัติเองหรือว่าร่วมบุญกับคนอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะถือศีลปฏิบัติธรรม ทำฌานสมาธิ เข้าวิปัสสนากรรมฐาน หรือว่าทำบุญกับพระภิกษุอาพาธก็ได้ค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ขอให้ท่านมีบุญรักษา มีเทวดาคุ้มครอง ให้สุขภาพแข็งแรง ให้มีแต่คนรักคนอุปถัมภ์ ให้ท่านมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือทำบุญ และจะหยิบจับทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน มีดาวพฤหัสบดี support ดวง ให้ท่านมีวาสนาสุดปัง ให้การงานก้าวหน้าราวกับติดเทอร์โบเลยค่ะ แล้วก็มีโชคลาภเงินทองเข้ามือแบบรัวๆเลยนะคะ อีกทั้งยังมีสุขภาพที่แข็งแรงแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านก็สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ